ผมจะเอารถเกวียนนะครับไปไถนานะครับไปดูกันได้เลยครับผม มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยบัตรโถเอ้ยไหนดูดิคุณผู้ชมรถเกวียนนะครับผมนะมันจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับ โอ้โหวิดีโอที่แล้วคือผมกลัวมันนะผมกลัวไอ้ตัวเนี้ย ผมไม่อยากเอามาใช้งานนะผมกลัวคุณผู้ชม <coughs> ผมกลัวเลยอ่ะผมไม่อยากมาใช้งานเลยเนี่ยพระเจ้าเราต้องทำไงดีวะเนี่ย ผมเอาคนผมมันมีอันอื่นวะ ผมจะเล่นวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่า ผมเดี๋ยวผมกลัวผมนอนไม่หลับนะครับผม <laughs> กลัวจริงนั่นนะเดี๋ยวผมบอกว่าผมโกหกอีกผมพูดไปนี่พูดไปเรื่อยเว้ยมันจะกลัวน่ากลัวอะไรวะ ลูกก็ดูตามันดิปะโถเอ้ยมันผมไม่กล้ามองตามันเลยเนี่ยอย่างกับวัวปีศาจ แล้วมันดูแบบไม่มีชีวิตไม่มีชีวามันดูแบบน่ากลัวเกินไปนะครับคุณผู้ชม ถ้างั้นเดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะ <coughs> เราอย่าไปมองตามันนะแมวถ้าเป็นม้าธรรมดาผมพอได้อยู่นะครับ มันเอาม้ามาใส่ได้เปล่าวะ หยุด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 ถอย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  ไอ้น้องวัวอ้าววัวบ้าอะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 มันใส่ยังไงวะเนี่ย เบรกเบรกเบรกเดินหน้า เบรก อ้าวทำไมมันไม่เห็นล็อกเลยวะ อ๋อนี่ไง เกวียนนะครับรถเกวียนเราก็สามารถที่จะเอาอะไรมาต่อเอาผานมาต่อก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผม ลองเอาผานมาต่อด้วย <laughs> ถ้าเราสมมติว่าผมเอาผาน10มาต่อล่ะได้ปะ รถเกวียนมันก็ต้องเป็นผานแบบผาน3เอาลองเอาผาน3ดูดิ มันผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ฮะ เอ๋ได้ปะ <laughs> ได้ปะเนี่ยเอาเหมือนจะไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม เหมือนจะไม่ได้ว่ะพระเจ้าเอ้ย โอ้ผมจะเอารถเกวียนไปไถพวกเอา อ๋อมันอันใหญ่เกินไปใช่ไหมอ๋อมันต้องเอาเป็นอันเล็กอันนี้มันเหมือนมันผามันใหญ่เกินไป อ๋อเหมือนกับว่าผามันใหญ่เกินนะคุณผู้ชมประมาณนั้น อะไรประมาณนั้นนะครับผม ปึ๊บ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 เย้ย เบ้ยตึ๊ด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 ไหว เอาละอึ๊บโอ้ยมึงจะล้มทำไมเนี่ยปะโถเอ้ยอย่าล้มดิ อย่าล้มดิพี่ที่ต้องตั้งไว้แบบนี้ มันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม อ๋อไม่ได้ไม่ได้เราต้องอ๋อ อ๋อมันไม่ได้นี่หว่า อ๋อเราต้องมาขับตรงนี้โอ้โหดังป๊อก โอ้ยผ่านทำไมมันยกอย่างนั้นนะ อ๋อเราต้องไปขับตรงนู้นอ๋อ เฮ้ยแต่ว่าเราวางไถก็ได้ พระเจ้าเอ้ยบ้าบอจริงๆว่ะ10 นาทีแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ คือผมไม่รู้จะไปหาวัวหาควายหาม้ามาจากไหนนะครับม้ามันม้าจริงอ่ะมันได้อยู่แต่ว่ามันไม่สามารถต่อได้ไงม้าจริงอ่ะ หรือว่ามันต่อได้อยู่วะอันนี้ไม่รู้นะครับ ไอ้วัวนี่ผมก็กลัวซะด้วยดิ นะครับผม เดี๋ยวรีวิววิดีโอนี้ก็เดี๋ยวจะลบออกแล้วนะครับ ไม่ไหวอะนอนไม่หลับ นะครับผม เมื่อวานไปเห็นช้างที่ สถานีรถไฟแม่งกลับบ้านมาแม่งก็ฝันเห็นช้างอีกพระเจ้าเอ้ย โอ้มันเป็นเลยก็ไม่รู้ มันเป็นจริงๆฝันเห็นช้างนะตอนกลางวันตอนเช้าๆสายๆใช่ไหม ตอนเช้าๆสายๆผมฝันเอ้ยผมไปเจอช้างช้างจริงๆนี่แหละ เจอช้างที่สถานีรถไฟ นะครับผม แล้วก็กลับบ้านมานอนตอนกลางคืนแม่งฝันเห็นช้างอีก ฝันเห็นช้างตีกับวัวกับควายควายก็อยู่ในเกมนี่แหละพระเจ้าเอ้ย โอ้โห น่ากลัวน่ากลัว โอเคโอเคนี่ครับรถเกวียนครับรถเกวียนแล้วทำไมอันนี้มันไม่หมุนวะ อ๋อ <laughs> ผมขับรถเกวียนครับผม ไอ้วัว ขับรถเกวียนไถนาครับคุณผู้ชมครับ มันต้องขยับหน่อยไอ้วัวเอ้ยแม่งน่ากลัวชิบหายเลยนี่ อันนี้วัวหรือควายก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นควายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ โอเค ไปครับมา ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะก็คือตอนเย็นน่ะ ตอนเช้าสายๆผมไปเจอช้างที่สถานีรถไฟ ตอนเย็นผมมาถ่ายวิดีโอ กับไอ้กับวัวตัวนี้น่ะไอ้สองตัวนี้น่ะแล้วผมไปมองตามันแล้วตามันแดงผมกลัว <laughs> แล้วที่ผมเอาไปฝัน ว่าช้างตีกับควายนี่แหละนะครับผม พระเจ้าเอ้ยทำ ไปทั่วจริงๆเลยคนเรานี่ ไปครับมา โอ้โหไถดีๆนะน้องไถดีๆนะน้อง เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวลายเลี้ยวลายนี่เลยเลี้ยวลายโอ้โห ผมว่าพี่เอารถไถมาไถเถอะพี่ รถโอ้โหนี่เกวียนนะครับ เป็นไง ไถชิวๆ <laughs> ไถชิวๆไปละ นะครับผม ไถชิวๆก็ไถชิวๆรถเกวียนก็รถเกวียนมีใครจะสู้ปะล่ะนี่ผมขับขึ้นเนินนี่ชันๆยังได้เลยพระเจ้า ขับขึ้นเนินชันๆยังได้เลยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยถอกเอ้ยกล้วยทอดนะผม ไปเลยครับไปละไปละ ต่อดอด ต่อดอดเดวดีดีดังดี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 ดูดัน ดูดีดาวเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย นะครับผมก็ จุดจวกเลยครับทำไมผานมันไม่หมุนวะผมงงนานมากเลยเนี่ย ผานมันไม่หมุนวะ เป็นไรครับเนี่ยเป็นไรครับเนี่ยอ๋อตามันไม่ได้แดง แค่ตามันไอ้ดีเฉยๆ ตามันแบบว่าเป็นสีน้ำตาล แหมเราก็คิดมากซะด้วยอ๋อเราไม่สามารถมาขึ้นตรงนี้ได้คุณผู้ชม ก็คือ มันต้องใช้ ม้าหรือใช้อะไรสักอย่างที่เป็นมอดอะคุณผู้ชม นะครับ ทำไมผานมันไม่หมุนเลยวะพระเจ้าเอ้ย นะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้10 นาทีแล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้แล้วกันนะผมคุณผู้ชมก็ ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะผม นะ มารีวิวให้มันนี่เฉยๆเพราะว่ามันดูแปลกดีนะครับแปลกตาดีแล้วกันนะผม นะเอาควายไถนาแล้วกันนะผมควายแล้วกันนะครับ ใช้ควายไถนาแล้วก็ ใช้วัวสมัยก่อนแล้วก็ใช้วัวใช้ควายทำแบบนี้แหละนะครับผมควายมันเป็นสัตว์ที่ถึกทน แล้วก็เป็นสัตว์ที่ ดีนะครับนี่ แต่ว่าเขาจะชอบโคลนนะครับ เขาจะ ชอบนอนแช่นะไม่เหมือนวัวนะครับ นี่ ไปเลยครับไปลาไปลา สบายสบายชิวๆนะครับนี่กิ้งกิ้งกิ้งกังกิ้งกังกิ้งกัง โอ้โหดูตูดเลยดึงดังดึงดังนะครับผม ผมกลัวตรงตูดมันนี่แหละ <laughs> ไม่น่ากลัวใช่ป่ะเลย พระเจ้าเอ้ยเลี้ยวดีๆพี่เลี้ยวดีๆ นะครับผมเลี้ยวดีๆครับเลี้ยวดีๆเลยสบายสบายชิวๆกันเลยนะครับผม ไปครับไปไปไป <coughs> อันนั้นคืออะไรอ๋อนก น้ำก็ ลึกลึกนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ลึกอะไรมากมายนะครับผม นะครับผมก็ว่ากันไปนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับจัดไปแล้วครับจัดไปแล้วครับเสีย เลี้ยวเลยครับเสียเลี้ยวเลยเสีย ผมว่าใช้ ว่ะถ้าเราใช้รถไถได้ปะ ถ้าเราแบบว่าสมมุติว่าเราไม่ใช้ หยุดก่อนพี่หยุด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  ไม่ใช่ สมมุติว่าถ้าเราไม่ใช้ ไม่ชิบหายแล้วเราจะต่อยังไงวะเนี่ย เอาชิบหายแล้วผมจะต่อยังไงวะเนี่ยมันยกล้อไปแล้วอ่ะ ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้รถไถแล้วเรามาลากไอ้เครื่องเกวียนตัวนี้มันจะได้หรือเปล่าวะ ผมก็อยากรู้กันว่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นรถไถแล้วนะครับ ไหนลองดูดิ โอ้มันไม่ลงว่ะชิบหายแล้วมันกระเด็นขึ้นอย่างนี้แล้วทำไงวะเนี่ยโอ้ รถไม่รู้จะทำไงอ่ะคุณผู้ชม มันไม่ได้อ่ะ ก็มันโอ้โหมันหนักไปแล้วอ่ะเอ้ยนี่ไงความละ ไม่น่าจะต่อได้มั้ง ต่อไม่ได้เอ้ยต่อได้เฉย <laughs> ต่อแล้วพระเจ้าเอ้ย มีแบบนี้ด้วยโอ้พระเจ้า เอ้ยนี่คือไม่ต้องต่อกับ สัตว์นะต่อกับรถได้เลยแล้วกันนะผม โอ้พระเจ้าเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ โอ้โหนี่มันมอดใหม่ผมเอามารีวิวเฉยๆดูก็ได้ไม่ดูก็ได้